สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ ฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะทุกท่านก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะคือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่าทุกท่านสามารถใช้ได้ทุกรอบในแต่ละวันเด้อพี่น้องถ้าบ่มักอีกเทื่อกะรอดูมัดรวมนะคะทุกคนที่ท้ายคลิปนะคะมัดรวมมีทั้งหมด มีทั้งหมดหกคู่เหมือนกันนะคะถ้าใครชอบคู่เนาะพี่น้องถ้าใครชอบ สอบสายแลนกะมีทั้งหมดสองตัวนะคะทุกคนมาดูนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะทุกคนวันที่ยี่สิบเจ็ดจะให้เด่นเฉพาะกิจสองและหนึ่งนะคะทุกท่าน มา เก้าหกแปดศูนย์หกนะคะทุกคนวันนี้นะคะเด่นแยกหลุดมัดรวมหลุดคู่ด้านบนมาศูนย์หกพี่น้อง กาชาติใจห้าและสี่นะคะวันนี้มาเต็มๆนะคะสี่ศูนย์แปด ห้าสี่เอ่อ มาทั้งห้าและสี่เนาะพี่น้องมัดรวมมาห้านะคะทุกท่านขา พิเศษใจให้สองและหนึ่งนะคะมาสาม สอง เก้า ห้า สี่นะคะมา มาสองเนาะพี่น้องคู่ด้านบนมาสอง เก้านะคะ ปกติใจให้เจ็ดและหก มาแปด สี่ สอง สอง เจ็ดนะคะวันนี้มาคู่ตัวเจาะพี่น้องสอง เจ็ดนะคะทุกคนค่ะสี่ สองก็มาเนาะพี่น้องเนาะ คู่สี่ สองคือคู่ผลบวกนะคะทุกคน วี ไอ พี นะคะจะให้สามและสองมาสอง เก้า หก เก้า สามนะคะวันนี้ มาสามเนาะพี่น้องเด่นแยกมาสามมัดรวมมาเก้านะคะถ้าจับคู่เด่นแยกกับมัดรวมก็น่าจะได้นะคะทุกคนเก้า สาม สาม เก้านะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันวันนี้เข้าไหมนะคะทุกคนเจ็ดมาหน่อย ปกตินะคะสองมาหน่อยพิเศษหน่อยปกติ นะคะทุกคนประมาณนี้เนาะพี่น้องมัดรวมก็ปะปายนะคะ ไปลุ้นต่อวันที่ยี่สิบแปดนะคะวันที่ยี่สิบแปดใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะมักคู่ใดก็ขอให้เข้าทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนนะคะ มาต่อค่ะ วันที่ยี่สิบแปดใจเอาผลการออกรางวัลวันที่ยี่สิบเจ็ดมานะคะหน่วยปกติห้าแปดสี่สองหน่วยพิเศษแปดสามสองเก้าหน่วย วี ไอ พี เจ็ดสองเก้าหก ห้าบวกแปดบวกสี่บวกสองบวกแปดบวกสามบวกสองบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสองบวกเก้าบวกหกได้หกสิบห้า หกสิบห้าลบหนึ่งเหลือหกสิบสี่บวกหนึ่งได้หกสิบหกนะคะนี่คือผลลบและผลบวกที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็นสองตัวให้ทุกท่านดูนะคะแต่ว่าสองตัวนี้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะให้ดูตัวเด่นก่อนให้ดูตัวเจาะก่อน ค่อยพิจารณานะคะว่าทุกท่านจะชอบหรือเปล่านะคะทุกคน เรามาดูนะคะ เมื่อวานนี้ใจขออนุญาตดูนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ สามตัวมาสี่ศูนย์แปดนะคะมาหน่วยกาชาดนะคะทุกคนใครอยากได้สามตัวก็ หกสี่หนึ่งถึงหกสี่เก้านะคะหกห้าหนึ่งถึงหกห้าเก้า หกหกหนึ่งถึงหกหกเก้านะคะทุกท่าน สี่หนึ่งถึงสี่เก้าค่ะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะทุกท่าน หกสี่ หกห้า หกหกคือผลบวกและผลลบที่ใจปีกกาไว้ก็คือ คู่ตัวกลับด้วยนะคะพี่น้องแล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะมาพิจารณาตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะสี่หนึ่งถึงสี่เก้านะคะพี่น้องใจมักสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปด สี่เจ็ดนะคะ ห้าหนึ่งถึงห้าเก้าค่ะทุกคนห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะหกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะทุกคนวันนี้หกจะหลายตัวนะคะทุกคนเพราะว่าหกคือเลขเด่นประจำวันคู่ที่ใจจับให้ก็หาความน่าจะเป็นก็เอามาจาก ตัวเด่นประจำวันนะคะทุกคนว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่าเรามาดูตัวเด่นนะคะเดี๋ยวจะจะให้ตัวเจาะอีกทีนะคะ เฉพาะกิจวันนี้เด่นอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะทุกท่าน กาชาดนะคะหนึ่งและศูนย์ พิเศษนะคะสามและสอง ปกติสามและสอง วี ไอ พี หกและห้านะคะ หน่วยพิเศษและหน่วยปกติมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบเลขเบิ้ลด้านบนก็คอยดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะว่าพี่น้องสิมักบอเนาะค่ะมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกคนเมื่อวานนี้เลขเบิ้ลก็ไม่มานะคะมาแต่วันก่อนนะพี่น้องแต่ว่าไม่ได้มาเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ มาดูค่ะทุกคน เฉพาะกิจนะคะตัวเด่นอยู่ที่สองและหนึ่งมาดูตัวเจาะสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสี่สองห้าสองหกสองกาชาดหนึ่งและศูนย์ตัวเจาะคู่ด้านบนมีแค่สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งถ้าใครชอบก็ศูนย์หนึ่งกับศูนย์หกนะคะทุกคนประจำวันเนาะพี่น้องเนาะพิเศษสามและสองนะคะตัวเจาะสี่สองห้าสองหกสองสี่สามห้าสามหกสามนะคะเหมือนกันกับนอยปกตินะคะ วี ไอ พี หกและห้าตัวเจาะสี่ห้าห้าห้าหกห้าสี่หกห้าหกหกหกนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดู มัดรวมทุกรอบทุกนอยประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะมัดรวมวันนี้อยู่ที่สองและสี่นะคะทุกท่านเรามาดูคู่มัดรวมกันว่าพี่น้องสิมักบอนะคะมัดรวมวันนี้จะเป็นสี่สอง ห้าสอง หกสอง สี่สี่ ห้าสี่ หกสี่นะคะทุกท่านค่ะประมาณนี้ค่ะพี่น้องมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะใจขออนุญาตเขียนวันที่นะคะทุกคน วันนี้วันที่ยี่สิบแปดค่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ เอฟ ซี ทำแบบนี้นะคะใจจะทำให้ดูแค่หนึ่งน้อยน้อยต่อไปท่านทำเองนะคะทุกคนมันจะคลิปยาวเนาะพี่น้องเนาะ นอยเฉพาะกิจจะให้เด่นสองและหนึ่งมัดรวมสองและสี่เป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกนะคะทุกท่านเบิ้ลประจำวันคือหนึ่ง หนึ่งนะคะสำหรับหนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบเลยในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่เสียวไปใส่นะคะทุกท่านค่ะค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ